ได้เนี่ยจะเป็นคนที่เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดที่มารักษาตัว แล้วก็เป็นการทางมานี้ไม่มีเลยทั้งการเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดที่มารักษาตัวหรือว่าการพบผู้ติดเชื้อภายในพื้นที่จังหวัด อันนี้ก็ทำให้ คนที่จะเดินทางมาเนี่ยมั่นใจได้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าช่วงนี้เองได้รับการสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยให้จัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่เราจะได้นำกิจกรรมนี้เนี่ยมาเป็นการเปิดประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านในช่วงต้นฤดูหนาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ แล้วก็เป็นช่วงที่สถานการณ์มันพอธรรมชาติที่สวยสดงดงามบรรยากาศที่ดีแล้วเนี่ยก็ยังมีเสน่ห์ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะครับวิถีชีวิตที่เป็น ที่สนใจของนักท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ปันนะครับในวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ เราได้ทราบความพร้อมของน่านในการต้อนรับ
การกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะได้อนุมัติ จัดการแข่งขันวิ่งในภูมิ
การออกกำลังกายการวิ่งเทรลแล้วก็การจัด
ขึ้นมา ซึ่งบอกเลยว่ากีฬาเหล่านี้จะเป็นการพัฒนายกระดับ
เส้นทางที่สวยงามทิวทิวธรรมชาติสวยงามนะคะ แล้วก็เส้นทางมีความการจัดการแข่งขันเรากำหนดไว้วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งเส้นทางของการวิ่งก็จะได้สัมผัสกับไอหมอกไอไอน้ำอะค่ะ เพราะช่วงนี้ไป
ชิดทางวิ่งด้วยนะครับ นอกจากได้วิ่งชมความงามแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องของมาตรฐานในการแข่งขันนี้ก็
แข่งขันนะครับวิ่ง trail running และจัดขึ้นที่อำเภอบ่อเกลือ ซึ่งเป็น อำเภอที่เล็กๆ และก็มีความน่าสนใจของจังหวัดน่าน แต่ที่สำคัญที่สุดณสถานการณ์ตอนนี้ นะครับ ทุกคน หลายๆคน อาจจะเป็นห่วงว่า เอ๊ะสถานการณ์โควิดเป็นอย่างนี้ เราจะสามารถทำได้หรือเปล่า แต่ถ้าเราได้ฟังท่านประธาน เอ ที เค นะครับก็จะเจอประมาณคนสอง
ผู้ประกอบธุรกิจในจังหวัดน่านทางกองกีฬาเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสที่จะนำ เงินเข้ามาพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งมันก็ช่วยได้เพราะมันจะเป็น sport tourism คือทั้งเที่ยวทั้ง
นี่นะครับก็เป็นการแถลงข่าวเรื่องของ การวิ่งเทรลนะครับจังหวัดน่านนะครับที่ไอ้บ้านอำเภอบ่อเกลือนะครับบ้านสปัน ซึ่งตรงนี้ก็เป็นพอดีเราคิดว่ามันเป็นช่วงที่เราควรจะมีการจัดกีฬาบ้างนะครับเพราะว่าการที่เป็นโควิดเนี่ยมันก็เริ่มคลี่คลายแล้วก็เป็นการจัดการแข่งขันแบบ New Normal ซึ่งเราก็จะพยายามให้ทุกคนอยู่ในระเบียบวินัยเพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับการจัดกีฬาที่มีคนหมู่มากในครั้งต่อๆไปจังหวัดน่านและอีกอย่างหนึ่งนะครับจังหวัดน่านเองในสองสามปีมานี้ก็เงียบ ไปพอสมควรนะครับจากปัญหาโรคระบาดโควิด สิบเก้า แต่เราก็พยายามที่จะอะไรที่จะช่วยได้ ก็ดึงอีเวนต์ใหญ่เข้ามาจัดเพื่อให้มีคนเข้ามาท่องเที่ยวและเข้ามาทำให้จังหวัดของเราเนี่ย ได้มีเศรษฐกิจที่ดีนะชาวบ้านชาวช่องได้มีโอกาสได้ ผลประโยชน์ได้รับผลประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นการขายการท่องเที่ยวพอดีซึ่งเข้ากับเทรนด์ท่องเที่ยวในปลายปีนะครับ
ฤดูกาลสาดฝนมา กาลเวลาผ่านพ้นไป กลุ่นในดินกลิ่นฝนนั้นทำให้สุขใจ หนาว คลุ้งเคล้ากลิ่นไอฝนกลับ